ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทคู่มือ เอส รอบแบ่งกลุ่มรอบที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทคู่มือ เอส รอบแบ่งกลุ่มรอบที่หนึ่ง แมตช์ที่สามสิบ สนามที่สอง คุณบวรเทพ คุณเจษฎาจากทีมฉุกละหุก พบกับคุณกันทีพา คุณรัชตะจากทีมก้อยแอนเดอะแก๊งและมิวสไตล์แม่ป้อ แมตช์ที่สามสิบ สนามที่สองคุณบวรเทพ คุณเจษฎาจากทีมฉุกละหุก พบกับคุณกันทีพา คุณรัชตะจากทีมก้อยแอนเดอะแก๊งและมิวสไตล์แม่ป้อ ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการคุณโน้ต แมตช์ที่สามสิบเอ็ด สนามที่สิบสาม คุณเกียรติศักดิ์ คุณฤทธิพงศ์จากทีม พี วี ซี สีฟ้าบายปลาหวาน พบกับคุณธรรมนู คุณรัฐิวัฒน์จากทีมดักตก แมตช์ที่สามสิบเอ็ด สนามที่สิบสาม คุณเกียรติศักดิ์ คุณฤทธิพงศ์จากทีม พี วี ซี สีฟ้าบายปลาหวาน พบกับคุณธรรมนู คุณรัฐิวัฒน์จากทีมดักตก ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสาม กรรมการคุณพงษ์วัฒน์ แมตช์ที่สามสิบสอง สนามที่สิบเอ็ด คุณกฤษณะ คุณพุทธิเมธจากทีมเจ้าสมุทร พบกับคุณธีรชาญ คุณพีมจากทีมนวลชวี แมตช์ที่สามสิบสอง สนามที่สิบเอ็ด คุณกฤษณะ คุณพุทธิเมธจากทีมเจ้าสมุทร พบกับคุณธีรชาญ คุณพีมจากทีมนวลชวี ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเอ็ด กรรมการคุณเก่ง แมตช์ที่ แมตช์ที่สามสิบสี่ สนามที่หก คุณจิรศักดิ์ คุณประพังกรจากทีมมิวส์บายแม่ป้อ พบกับคุณทัดพงศ์ คุณสรพงศ์จากทีมสติ๊กกี้แก๊ง แมตช์ที่สามสิบสี่ สนามที่หก คุณจิรศักดิ์ คุณประพังกรจากทีมมิวส์บายแม่ป้อ พบกับคุณทัดพงศ์ คุณสรพงศ์จากทีมสติ๊กกี้แก๊ง ลงทำการแข่งขันในสนามที่หก กรรมการคุณน้ำขิง
โอ้สวย ไปตัดให้ไหม ต้องเล่นแล้วต้อง ไม่เอ็กจิ๋วอ่ะ ต้องต้องจิ๋วดังๆ เอ็กจิ๋ว มันเป็นดังๆเลยวะ เอาแบงค์อ่ะ ไม่น่าเอามองไม่ได้เลยไม่เชื่อมันหรอก
โหดมาก
แบงค์ห้า ทำให้มาเท่าไหร่สี่สิบ
ก็บอกว่าลูกอะทำบ่อยมาก
ใช่ เรา
แล้วลูกก็สู้ตีไม่ไปด้วย
ว่าแล้ว แต่แต้มเราแต้มเรา มันตอบไปอ่ะคือตื้อไม่ว่านะแต่ว่าตอนที่สวนมันควรจะ
ปกติมันยกขึ้นมานี่คือยกที่ดอกคือของตาย
ใส่แรงๆเลยอ่ะต้องแบบมันไม่ออกอยู่แล้วอ่ะอยู่แล้วอ่ะต้องแบงค์ แต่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 ผมว่า พอได้อยู่ แต่ เอาจริงๆนะ ใครที่ทำหน้าแล้วเรา มา ใจ ใช่แต่มันต้องเราต้องเป็น แค่นั้น
โทษไม่ได้ด้วยนะ ไปล้มใส่ไปโทษเขาไม่ได้เลย
ใส่ ไม้ฟาดใส่ การล้มใส่
ไม้หลุดใส่เลย
ต้องดูก่อนว่า เป็น เป็นไฟ เออถ้าเป็น ไม่ตั้งใจล้มเลยต้องใส่ไปใส่ไม้ฟาด เข้าใจไหม เป็นผู้หญิงอะผมล้มใส่แต่เป็นผู้ชายผม
สองมาตรฐาน
ตีไหม
เดี๋ยวต้องกดฟิตฟิต